ครับเป็น ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับเป็นตัวแวนนะครับ ตัวแวน ตอนนี้นานๆจะเจอคันนะ ซี แอล เอ เป็นแวน นี่ครับ คันนี้งานไฟนะครับ เป็นเบนซ์รถเบนซ์ ซี แอล เอ นะครับ ไฟหน้าขวาเนี่ย เห็นไหมไฟ แอล อี ดี เนี่ย ไฟ แอล อี ดี กระพริบเนี่ยที่เป็นเส้นๆนะครับ กระพริบแบบ ข้างซ้ายก็ไม่เป็นไร ข้างซ้ายปกติ เนี่ย ตามจริงต้องติดแบบอย่างนี้ไม่ต้องกระพริบนะครับ ไฟที่ถูกต้อง standard นะครับ แต่อันตรงนี้มัน เนี่ยกระพริบ เนี่ย ลูกค้าบอกว่า ไปล้างรถมานะครับ ล้างรถปุ๊บ เนี่ยออกมาจากที่ล้างรถก็เป็นอย่างเงี้ยครับ อาการ เนี่ย ผมว่าน้ำเข้าไปในโคมแน่เลยเนี่ย ทำให้กล่อง น่าจะมีน้ำอยู่ในกล่องนะครับ เนี่ย มันจะช็อตแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไปดูไฟโชว์กันว่าโชว์อะไรบ้าง เนี่ย ไฟโชว์ก็จะมีนี่ ทางขวาเลยเมื่อกี้ตรงๆเลย Front Right Parking Lamp นะครับ หนึ่งตัว นะครับ Front Right Parking Lamp นะครับ แล้วไฟเลี้ยวก็ไม่ติดด้วยนะเนี่ย เนี่ย หนึ่ง message นะครับ ผมว่าต้องแกะโคมดูครับว่าในกล่องมันมี น้ำไหมผมแต่ผมว่ามีน้ำเข้าแน่ครับกระพริบอย่างเงี้ยครับเหมือนเคยเจออยู่นะ น้ำเข้าครับ ซีลยางพวกซีลขอบกล่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยดีครับ เราต้องแกะดูให้ลูกค้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้ากล่องมันช็อตเดี๋ยวมันจะหนักไปกว่านี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปแกะดูกัน นี่ครับถอดออกมา ไฟถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวมาแกะดูกล่องกันนะครับ นี่ กล่องมีสองใบนะกล่องซีนอนกับกล่อง แอล อี ดี นะครับแล้วแกะดูกันเลย จะๆเลย นี่เป็นนี่ครับ นี่ไง นี่ไง นี่ไงพูดไว้ไม่มีผิดเลยครับน้ำ นี่ครับเห็นไหม ตามขอบนี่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  เฮ้ย เนี่ย ยางเนี่ย เห็นไหมข้อต่อยาง ไม่สนิทเนี่ยทำให้น้ำเข้าได้เนี่ย เห็นไหมครับ ดีนะกล่องถอดกล่องดูอยู่ มาดูเข้ากล่องแน่นอนอ่ะอย่างเงี้ย คว่ำไหน คว่ำไหน อืม
ยังไม่ถึงกับครับ
ดูในปลั๊กดูในกล่องนี้มีไหม
อยู่ในนี้ ต้องแกะดู
นี่ไง เห็นไหมน้ำเนี่ย เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เนี่ยครับเต็มเลยครับกล่อง โอ้ โหเนี่ยครับเพราะตัวนี้เลยเนี่ยยางซีลยางไม่ดีนะ ไปล้างรถนะ อันตรายนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องลองล้างให้เป่าเป่าคราบน้ำในเนี้ยเดี๋ยวผมแกะออกมาเป่าให้ลูกค้าก่อน ถ้าหายก็ คิดค่าแรงไปนะครับช่วยกันถือว่าช่วยลูกค้าครับ แต่ถ้ามันยังกระพริบอยู่ก็คงต้องเปลี่ยนกล่องใบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยว แกะดูเลยนะครับ นี่ครับ รอยน้ำเข้า ก็ถือว่ายังไม่หนักมากนะ แต่ก็มีคราบนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไม่รู้จะล้างไหวเปล่านะเดี๋ยวลองล้างให้ลูกค้าดูก่อนนี่ คราบเห็นไหมครับ รอยน้ำเข้า นะครับ เปียกเลยข้างๆเนี่ยเห็นไหมไอน้ำอะ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปเป่าครับ มาเป่าให้ลูกค้าเราลองดู ว่า จะหายกระพริบไหมนะครับ มันมีคราบอะ ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ
ไอ้พวกนี้มันขึ้นมาหมดแล้วนะ
โอเคครับลองดูครับ เนี่ยเป่าในโคมด้วยนะครับ เดี๋ยวยางตัวนี้ต้องทำให้มันต่อกัน เพื่อให้น้ำมันเข้าไม่ได้นะครับ ยางตัวยางขอบ นี่ครับติดกาวมาเรียบร้อยต่อกันอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไป ไปครับไป สำคัญเลยนะยางตัวนี้เคยบอกไว้คลิปที่แล้วนู่นครับ ว่ายางแค่นี้ นี่ save กล่อง save อะไรได้นะครับ ปลั๊กนี่ไม่รู้มีป่ะ นะครับ เดี๋ยวไปใส่กล่องเข้าไป test ดูครับ โอเคครับ นี่ครับใส่ไปเรียบร้อย เดี๋ยวใส่เข้า test เลยนะครับ โอเคครับ เสียบไฟ test <laughs> จบเฉย <laughs> ลูกค้าโคตรโชคดีเลย ไม่พังครับไม่พังยังถือว่าทันครับล้างทัน นะครับเป่าแห้งทัน นะครับนี่หายกระพริบแล้วเอาน้ำออกโอเค หายกระพริบแล้ว เดี๋ยวไปดูไฟโชว์กัน นี่ครับไฟโชว์หายครับ ศูนย์ message โอ้โหลูกค้าโชคดีมากเลยนะ กล่องไม่พังครับ ไม่งั้นก็เสียตังค์จ่ายค่ากล่องอีกนะครับ นี่ก็ได้ค่าแรงไปเดี๋ยวคิดลูกค้าค่าแรงลูกค้าไป นะครับ ศูนย์ message เดี๋ยวดูไฟเลี้ยว เลี้ยวติดไหม อ่าฮะไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ ถือว่าจบนะครับสำหรับ ซี แอล เอ คันนี้ <laughs> โอเคครับ